ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไปเออสุขสุขคนนะครับเด้อทุกหม่องทุกบ่อน เอามื้อนี้มาเช้ามื้อนี้มาพ้อกัน ตลาดนัด อำเภอหนองพอกครับผม เพชร ภักดี Channel สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะครับเด้อโอ้งัวควายเข้ามาหลายครับตลาดหนองพอกมัน ตลาดโคกระบือนะครับเด้อสำหรับเช้านี้ครับบรรยากาศก็แจ่มใส มาสายจักหน่อยครับ เมื่อวานอัปโหลดเบิดมื้อครับพี่น้อง ร้านมาเล่นขออนุญาตขอประทานอภัยนะครับเด้อพี่น้อง พาไปปั่นกันแท้อยู่ มาอัปโหลดตอนเย็นหลานเล่นโทรศัพท์ สมเด็จเมื่อวานครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองอังคารจันทร์ที่สิบยี่สิบสองสิงหาคมหกห้านะครับเด้อ ครับขอบคุณครับที่รับชมครับผม เอฟ ซี โคกระบือ เอาเอาสวัสดีครับผมเอามาจากโตครับมื้อนี้
นี่เอามาสี่ตัวครับ
โอ้ ไล่สดนะพี่น้องเด้อโอ้ไล่ โคกระบือ
ครับมาเดินมาเดินครับ
ไปควายครับมื้อนี้ครับผม ตลาดหนองพอกคึกคักเนาะ
โอ้มือนี้ควายหลายครับ
ครับผมตัวนี้สูงมาได้ครับผมนี่
ร้อยสามสิบครับ
เปิดไปไลฟ์ไปเลยครับผม
เปิดเลยสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
สาว
ลูกสาว
ครับสาวอยู่
ลูกเต้าเรากอไผ่บ่ครับผม
อ่า บ่หูจักครับ
บ้านๆเนาะ
เอาเอาแบบนี้รวด
สี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ตัวกัน
สี่หมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับผม
โอ้เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเนาะ
ครับผมดีหมดครับหางกับงาม
ครับผม ครับไทยบ้านไทยเขาเด้อครับเด้อบ้านไทย กับหางขัวดีหางใหญ่ หางใหญ่ครับผมโอ้ยโทษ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 ไทยครับผมเปิดดีครับผมขวัญดี ขวัญมงคลเนาะ
ครับผม
ครับผม
เขางามครับ
เขาก็งามพร้อม
หน้าตาหวาน
สี่หมื่นเก้า
หน้าหวานเลยล่ะ
ตาหวานครับหน้าตาสวยรอด
หน้างาม
สวยสวยครับผม
แต่เป็นผู้สาวกับงามมันถอดนี่
ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีอกบักเผาใหญ่ความสูง
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบได้เนาะครับผม
อายุก็สิบสองปีนี่ละ
ครับ แม่สาวหน่อย
ครับผม
บ่ท่านฟันน้ำนมบ่ครับผม
แขวมีอยู่แขวก็สิรุดแล้ว
โอ้ครับผม
แขวล้น แขวล้นเหลี่ยมนึง
ครับผม ตาแต้มแต้มจ้ำสักหน่อยครับ
ครับผม
พ่อใหญ่ก็ตันดีนะครับเด้อใครสนใจจริงจังสอบถามได้เอาครับชมอีกตัวต่อไปครับผม สามตัวนี่บ่ครับผม โอ้
แม่ท้อง
เอา เอาห้ามเบิ่งนักกันครับพี่น้องตลาดหนองพอกครับมื้อนี้ วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง ตัวนี้แม่ท้องครับบ่ผม แม่ท้องบ่ครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
สายพันธุ์ใดครับสายเลือดใดท้อง มีมีใบไม่หลอดเนาะ ความความสูงเท่าไหร่ปานใดเนาะครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามสิบสองนะครับเด้อประมาณโอ้อกขอบเข่านี่ครับผม ปีใหม่นะครับเด้อปีใหม่เจ็ดเดือน ยี่สิบมกราครับผม
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยครับปักประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันท้อง คุณตาเศร้า
อ่า ขอราคาครับผม
หกหมื่นห้าพัน
เปิดไปหกหมื่นห้าพันนะครับเด้อราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับได้
โอ้ครับการ เชิดดีครับผมฟันเต็มปากเลย
สูงกว่านี้อยู่ครับเพราะว่าถ่ายมันสูงกว่าน่ะนี่สูงกว่านี้อยู่
อืม ปรับหน้าเปิดดีครับผมบักเผาไงหกหมื่นห้าหกหมื่นต่อรองกันครับผม อ่างเลิกๆครับโคนใหญ่นะครับเด้อบันทายดีควันดีพร้อม โอ้หลังเปดีเนาะปันกระดานครับผม ขนบ่ท่านลนอยู่ครับพี่น้อง ได้จักปีครับผมนี่ลูกแรก
ลูกแรกครับสาวท้องแรก
แม่สาวน้อยท้องแรกนะครับเนาะเจ็ดเดือนครับผมฝากเบอร์โทรในไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองครับผม
มันแม่หนึ่งครับแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่ครับขายคนครับ สุดท้ายให้นับแม่ลูกนะครับเด้อ ความสูงร้อยสามสิบบวก คือกัน ครับผม เจ้าดีแล้วครับผม ร้อยสามสิบบ่ครับผม
ร้อยสามสอง
ร้อยสามสองคือกันแม่ลูกลูกแม่
ลูกแรก
ลูกลูกแรกบ่ครับผม
ลูกแรกตัวเมีย แม่ท้องแล้วสี่เดือน
แม่ท้องแล้วสี่เดือนนะครับเด้อ ลูกแม่แม่ลูกนะครับผมนี่ลูกเขา อุ้ย ขอบวัดไพ่ครับผม นี่ลูกแรกลูกที่สองในท้องบ่ครับผม
แม่นครับสองในท้อง
ลูกสองในท้องสี่เดือนใจเลือดได้ครับผม
อ่าเสื่องพอรับจ้างครับ
พอรับจ้างเนาะ ผสมพอรับจ้างครับลูกสาวเขาลายไปไหนครับผม จากประมาณ
นี่ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะครับเนาะบ้านๆเนาะพอคุ้มฝูงนะครับเนาะ
อ่าแม่นครับแม่น
ผู้อ่างใหญ่เลือกดีนะครับเด้อบักเผากันนะ มันตึนกับพี่น้อง
เขากระงาม
เขางามยกดีกับหูเชื่องนะครับเด้อ
หูพร้อม กันท้องประกันเชื่อง
เด็กน้อยลูกหลานจับได้บาได้เนาะ
แม่นครับแม่นเด็กน้อยเลี้ยงก็ได้
ครับผมจับได้บาได้นะพี่น้องเด้ออายุอำเภอใดครับผม
อำเภอโพนทองครับ
พ้นท้องเนาะโอ้ ถือว่าใหญ่ถือว่าเงาโทษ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 ครับผมลำใหญ่ลำเงาลำหนาครับผมไว้พื้นบ้าน ครับเล็บแข้งเล็บขาดีประกันหางบ่ดอกเนาะ
ครับผม
ครับผมเขางามเขาดีนะครับเด้อ
น้ำครับ
ขอบคุณครับผมโอเคครับมันมันครับผม ไม่ห้อยหยังก่อน
ประวิตรครับ
ประวิตรเขาครับผมประวิตรคือเก่านะครับผม อ่า
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสอง
ครับผม
ครับผมหนาน้ำแล้วตาแต้มแจ่มจำป้อมครับผมขอบคุณมากครับมันๆครับโอเคครับ เอาสวัสดีครับพ่อตัวนี้เปิดไลฟ์ได้พ่อ
เปิดเปิด ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นมีลูกเต้าเล่าคอป่ะครับผม
ต่อรองกันได้ครับ บอบอกำลังท้องอยู่กำลังจะต่อสองเดือนครับ
ท้องสองเดือนครับสายเลือดได้ครับคุณทองบ้านๆพุ่มตัวบ้านๆนะครับเนาะโอ้หน้าตาดีนะครับเด้อหม้อทองเพิ่นหน้าหม้อทองหัวหม้อทองเขาดี
โค้มโค้มตัวที่บ้านครับ
หน้าโหนกครับผมความสูงอะไรเนี่ยพ่อ ร้อยสามสองได้เนาะโอ้หน้าแน่นครับผมหน้าแน่นหน้าแน่นลำใหญ่ลำยาวครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับประมาณนี้นะครับเด้อหน้าแน่น
โอ้โทษติดต่อได้
ราคาหลายเนี่ยพ่อ
ราคาเปิดห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นต่อรองเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
วันดี วันดีวันมงคลนะครับเด้อ อยู่ ช่วงหลังอยู่ขาหน้าเนาะ
ตัดหลังอยู่
อยู่ถัดมาล่ามีบ่ครับผม ออก บ่มี บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีบ่
แรงขาดีทุกอย่างหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะโอ้บางถ่ายไม่บางหางบ่ดอก โอ้ยครับผม ท้องสองเดือนครับบั้นท้ายเปิดดีนะครับเด้ออ่าง ดีหลังเปครับผม
โทรติดต่อได้
ครับผมศูนย์ครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าอ๋อค่อยเฮานี่เพื่อได้พอ
อยู่ก้นท่องครับ
พ้นท้องเนาะโอ้ครับเบิ่งเต็มตัวเด้อพี่น้องเด้อถือว่าสวยถือว่างามลำใหญ่ลำยาวแข้งขาดีเด้อครับเด้อ ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจน อ่องข้อสองอ่องสามอ่องนะพอเนาะ โอ้บกเผาใหญ่ครับผมขอบคุณมากครับมันๆพอ งัวหลายเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ไว้ก็สิอาจบ่หลายปานใดครับพี่น้อง นับโตได้ไว้ก็ประมาณจักยี่สิบ ไปหน่อยเนาะ ผมหลายปานใดครับผม
สูงร้อยสามสิบสามห้าร้อยสามสิบห้าครับ
ลูกแม่แม่ลูกครับผม
ลูกเถอะ
ลูกเถิกเนาะลูกลูกปูเด้อครับเด้อราคาครับผม
ราคานี่หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับได้ได้
เชิดดีนะครับเด้ออ่องสองอ่องเนาะ มีสองอ่องครับผมบักข้าวใหญ่ได้จักปีครับเพื่อเฮาเนี่ย
ไว้นี่ลูกที่สามครับ
โอ้ผลหลายมันออกโมลาบ่ครับ
อ่าผสมมาครับนิดหน่อย
โอ้ผลหลายผสมมันได้ครับผมไปลูกที่เท่าใดครับได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สามตัวนี้
โอ้ลูกที่สามนะครับเด้อ
ตื่น
โอ้อยาก อยากยันกล้องมันนึกว่าถือไม้ <laughs> เอามาดีมาดีมาดีครับผม อ่างลึกอ่างใหญ่ครับผมลูกผูเพิ่งจะออกลูกครับผม โอ้
ตื่นก่อน
ครับ ถือว่าลำใหญ่ลำยาวครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผมค่อยปืนบ้านเฮา อ่างดีราคาดีจับต้องได้ครับสำหรับผู้ทุนหน่อย อืม ได้ ราคาเท่าไหร่ก่อน
หาหมื่นครับ
ห้าหมื่น ราคานี่เนาะต่อรองได้ต่อรองได้ จับต้องได้เนาะครับเนาะเกษตรกร เอฟ ซี ใครอยากได้ก็สนใจกิ่งกลางสอบถามได้ครับประวิตร นายห้อยประวิตรพ้นท้องครับผม ใต้เปิดดีครับร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบห้าครับ
โอ้ครับผม แข้งแข้งขาดีเนาะบ่ทกบ่ถอน หางบ่ดอก ประกันหางดอก ประกันหางบ่ดอกเด้อครับเด้อ
ใส่ใหม่เลย
ครับผมเพิ่งจะออกคลอดลูกได้จักเดือนนะพ่อ
ลูกผมก็ได้สามอาทิตย์ครับ
ลูกสามอาทิตย์เนาะบ่ทันพ่อเดือนครับผม ลำใหญ่ลำยาวห้าหมื่นปาวิทย์นะครับเด้อเบอร์โทรใต้คลิปครับผม ประมาณนี้ครับผมสูงใหญ่ถือว่าเชิดดีครับผม
ครับเขากว้างเขางาม
สง่า ครับขาเหยียดดียางดีเชิดครับผมขอบคุณมากครับโทรครับโทรพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
เบิ่งให้นะครับ
เปิดไลฟ์ได้พ่อนี่
เปิดเท้าหาครับผม เท้าหา
สองสองหมื่นห้านาะครับเนาะ
สองหมื่นหาครับ
ตัวแม่ป่ะครับผม
ตัวแม่ครับ
แม่แม่สาวหน่อยแม่สาวหน่อย
แม่สาวหน่อย
เพชรภักดี Channel ครับ เพชรภักดี Channel ครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามสองหมื่นห้านะครับแม่สาวหน่อย เพื่อนบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
อ่าเพื่อนบ้านเขาครับ
โอ้แยกลูกแยกแม่มาบ่
แยกลูกหันครับ
แยกแม่มาครับผม
ครับ
แยกแม่ไปแล้ว
ครับ
โอ้อยากตื่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันยันมันนึกว่า
มันอยากตื่น มันมายังคุยไม่เคยเข้าตลาดจักเที่ย
มันยันกล้องมันนึกว่าคอน
อืม
มาดีมาดีครับเวลาแม่สาวหน่อยได้จักเดือนครับผมประมาณพ่อปี
อืมไม่ดี ดีประมาณนี้แหละครับ ดีนะครับ
อืมแข้งขาดี
ครับ
บ่ทกบ่ถอน
บ่ครับรับประกัน
ทั้งสีขาเนาะครับเนาะประมาณนี้ร้อยยี่สิบได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับ
ร้อยยี่สิบได้เนาะครับผมสองหมื่นห้า
ครับได้ได้ ครับ
หางบ่ดอก
บ่ครับ
อืมเขาสอนขั้นเขาซิ่งเขาสอนขั้น
รับประกันทุกอย่าง ครับ
เขาซิ่งเนาะโอ้เขาสอนขั้นครับผม
ครับเขา เขาตอนพันครับ
ผลมาท่านลนนะพี่น้องเด้อปีกว่าๆปีปลายๆเนาะ
ครับผม
ครับผม หางดี
หางดียาว
ตัวแม่พื้นบ้านสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับอืม
อืมเอาไปงามงามครับสวยๆเลยครับผมมีฝากเบอร์โทรให้พ่อ
งาม อ๋อนี่ครับหอยโรบ้านเชียงใหม่
ห้อยโลบ้านเชียงใหม่นะครับศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสามสี่โทรครับพี่น้องอยู่บ้านมีบ่ครับผม
มีครับ
นี่มาเบิ่งหน้าคอกก็ได้เนาะพ่อเนาะ
มี ครับครับอยู่บ้านนี้ครับ
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้
ครับผม
ส่งฮอดบ้านมีรถรับส่งฮอดบ้านเนาะพ่อเนาะราคาคุยกันได้เนาะครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ตัวนี้เปิดไลฟ์นะครับผม
สามหมื่นแปดพันห้าครับ
สอบถามราคาโคกระบือ อำเภอหนองพอกสามหมื่น
แปดพันห้าต่อรองได้ครับ
แปดพันห้าร้อยต่อรองได้เลยครับเด้อ แม่สาว
ครับ
มีลูกเต้าแล้วก็บ่ครับผม
ไอ้บอครับไว้
บ้านๆเนาะ
ครับบ้านบ้านนั่นแหละ
โอ้ยบ้านๆนะครับเด้อเรา
ไว้พอพันรับจ้างครับ
อีสานเฮา ครับผมสามหมื่นแปดพันห้าร้อยความสูงได้เด้อเท่าใดครับผมร้อยยี่สิบห้า
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ครับผมโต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 สีเหล้าดีนะครับเด้องามถือว่าสวย อ่าร้อยยี่สิบห้านะครับไทยเปิดดีโอ้ไทยสูงปันเบิ่มพันล้าน <laughs> อยู่สูง เบิ่มพันล้านไทยมันได้สูง เทเลอ สีเหล้าดีครับผมสีเหล้าดีนะครับเด้อพี่น้องอ่างเลิกๆหูเชื่องบ่ตื่น โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำหน้าตาสวยหน้าตารอเนาะ โอ้ถือว่ารอเด้อพี่น้องเด้อ สีเหล้าดีหน้าตาดีสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ครับต่อรองได้ครับ
อ่ะก้อยเฮาอยู่ไสครับผม
อยู่บนท้องครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยไป
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
เก้าแปดสามเก้าครับ
เก้าแปดสามเก้าห้อยยังครับผม
ห้อยนี้ครับ
อันนี้เนาะครับผมกิ่งกลางสอบถามเลยครับพี่น้องแถวนี้ก็คุยกันราคามีรถ
ครับ
ส่งฮอดบ้าน
ครับเป็นบ่ไกล
มามา เบื้องหน้าของตัวจริงก็ได้แถวนี้เนาะครับผมพ้นท่องกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดครับผม
ครับ
แถวกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเนี่ยรับส่งได้
ครับ
อันไกลก็คุยกัน
ครับ
ครับผมส่งฟรีร้อยโลแรกครับผมหางก็ดีหางบ่ดอกเนาะ
บัวครับประกันประกันต้องมีไม่ต้องห่วงครับ
แข้งขาดี โอ้เล็บดีนะครับเด้อเชื่องครับเด้บ่ติงบ่ โอ้เนาะโอ้ลูกหลานจับได้ใบได้เด้อครับเด้อซื้อไปแล้วบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
ประกันต้องมีครับ
เออสิใหญ่ไปหนาอนาคตเนาะ
ครับ
เอาไปพาก็ได้ครับพี่น้องเอาไปต่อยอดครับผม ผสมโตแพงๆได้เพราะว่ามันหู้เจือง ครับอาจสิส่งลูกดี
ครับ
ได้ ประมาณปี
ปีกว่าแน่นี่แหละครับ
ปีปลายเนาะปีปลายๆครับผมโอ้ยจับยกนั่นนะครับ
ครับ
หูจะคว่ำครับ โอ้ข้อใหญ่ข้อตันดีนะครับเด้อมะพร้าวใหญ่ ครับผมโอ้หูคักหูคักกินยาดีเด้อพี่น้องเด้อกล้วยยืนอยู่ซื้อกับเจียวเอื้องถือว่ากินยาดี
ครับกินยาเก่งครับ
เลี้ยงง่ายครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมอืมตัวนี้สูงไรนะครับผมเนี่ย
ร้อยสาหาสาหก
ร้อยเศร้าหาเศร้าหกนะครับเด้ออัตลักษณ์เต็มเลยครับตาเต็มแจ่มจ้ำของข้อขาวบักเผาใหญ่ชัดเจนนะครับเด้อบักเผา
ครับผม
โอ้แข้งขาดีเนาะ
ครับ
ราคาเปิดแล้วผม
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันลูกเต้าเล่ากอไปครับผมมีสายเลือดบ่
เป็นลูกรับจ้างนำบ้านครับ
โอ้ พอรับจ้างหน้าบ้านเนาะครับเนาะ อืม อ่างใหญ่อ่างเลิกหนังหนาซาใหญ่เด้อครับเด้อร้อยเศร้าหาเศร้าหก ถือว่าหนาครับผมถือว่าบ้านๆเฮา ครับไข่เปิดดี ครับตัวแม่ย่างดีครับผม
ได้สองปีกว่าครับ
สองปีกว่านะครับเนาะโอ้เบิ่งนม ราคาเปิดไหมครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับบ่ไกลส่งได้ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับผมรับส่งได้ฮอดคอกนะครับเด้อมีรถรับส่งพร้อม สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
เป็นเชือก
หู้เชื่องดีเนาะ
ครับ
โอ้จับได้ใบได้ครับผม ฝัน ฝันมงคลมีนะครับเด้อฝันมงคลคนหาบเงินหาบทองนะครับผมเนาะ คนหาบเงินหาบทองนะครับเด้อ ยืนสง่าขาบ่เหยียด เออขาเหยียดดีนะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาหางบ่ดอกเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยน้อง
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสองครับ
สี่ห้าสองก้อยเฮาจะใส่ครับผม
เสลภูมิร้อยเอ็ดครับ บ่ไกลครับ
ครับผมเสรภูมินะครับเด้อโทรมาห้อยหยังก็ครับผม
ฮ้อยฉ่ำครับ
ห้อยช้ำนะครับเด้อ ชัดเจนแล้วครับผมมีถูกอัตลักษณ์
ประกันตำหนิให้ครับ ยกถอนประกัน
อ่างใหญ่ๆเลิกๆลำใหญ่ลำยาวเนาะโอ้
หางดอกประกัน
ขวัญมงคลเชื่องครับลูกหลานจับได้ใบได้เนาะ
ครับเชื่องดี
โอ้ยครับผม
บอกว่าเลยผูกเชือก
เขาตากดีนะครับเด้อหน้าตาสวยหรือว่าหน้าตางามครับผมกล้วยสาว กล้วยสาวประมาณสองปีบ่ครับ
สองปีกว่า
บ่ท่านสมเนาะบ่ท่านพร้อมสมเนาะโอ้บานๆครับผม กล้วยดงหรือกล้วยทงนะครับผม
ไปบ้านธรรมดาเรานี่ครับ
กล้วยบานธรรมดาเนาะเสรภูมิมันนี่ออกดงอยู่เลยเนาะ
ครับ
ครับผมอยู่ในป่าในดง โอ้งามครับเหลืองอุ้ยหุ้ยครับพี่น้องสี
ว่าว่านี่ครับอันเลยหลวงพ่อขึ้นไปนี่ไหมครับ
อ๋อครับเหลืองอุ้ยหุ้ยดีครับ
ตามเขตก็เป็นยโสเพิ่น
ครับผม กลางดีครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับโอเคครับผม
เหลี่ยมย้ำครับ
ครับผมมองอีกตัวต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับผมโอ้เชิดดีครับเด้อ ความสูงหลายไปนะครับตัวนี้
ร้อย
สาม
สามสิบเจ็ดครับ
โอ้ซอยสามสิบเจ็ดนะครับเด้อร้อยสามสิบเจ็ด กับดำอึมซึมดีครับผมดำปนิโกนะครับเด้ออ่องก็สองอ่อง
ลูกแรก
ลูกแรกขาขาวบักเผาไง ลูกมีอยู่บ่ครับผม
ลูกก็เจ้าบ่ให้มาครับ
โอ้แยกแยกมาเนาะแยกมาตะเมียครับผมลักร้อยสามสิบ
ได้มาแต่แม่เพิ่น แม่ก็คืนแล้วมื้อนี้แหละ
ราคาเปิดไว้ครับผม
เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามนะครับร้อยสามสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับเด้อราคาต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับ
ลำใหญ่ลำยาวนะครับเด้อลำใหญ่ลำยาวเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะ ลำใหญ่ลำยาวครับผม เออบางคนเลยพี่น้องร้อยสามสิบเจ็ดความสูง เอาดำดีนะครับเด้อโอ้หลังครับผมเบิ่งบันท้ายเขา เบิ่งบันท้ายเบิ่ง นม แข้งขาดีหางบ่ดอกหางบ่ม่อนเนาะ
บ่ครับ
โอ้ครับผมปันนี้หางดีครับผม
เอาจังยัง
ข้อใหญ่ข้อตันดีเนาะครับผม
มันก็ค่อยถึงคุณเนาะ
ข้อใหญ่ข้อตันดีนะครับเด้อเอาครับผม ร้อยสามสิบเจ็ดกิ่งกลางสอบถามได้เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผมเฮา เออนำเสนอ ตัวนี้ก็สูงหลายนะครับผม
นี่บ่ร้อย สามสิบบวกหรือบ่
ร้อยสามสิบบวก ราคาเปิดครับ
ราคาเปิดสี่หมื่นห้าครับ
ได้จักปีแล้วครับ
เจ้าข้างล่างขึ้นครับ
โอ้พระท่านได้สมเนาะ
ครับ
ครับผมแม่สาวหน่อย สาวหน่อยครับสำเนียงจังหน่อย ร้อยสามสิบบวกอยู่แล้วครับผมบันไทยครับผมโอ้สูง อืม บันไทยครับมันจากดินจักหน่อยย่านกล่อง ครับอ่างแล้วอ่างยังลำไงครับผมลำไงลำยาวทั้งไงทั้งยาวนะครับเด้อโอ้หน้าตาดีครับผม หูเชื่องอยู่ครับหน้าตาสิ มองคนก็เป็น นี่แสดงว่า หูจักครับย่านคนอยู่ครับผมตัวนี้ โอ้ราคาครับผม
ราคาเปิดไว้สี่ห้าครับ
สี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้าแข้งขาดีเนาะครับเนาะ ปักข้าวกว้างๆดีนะครับเด้อแข้งขาดีบ่ทกบ่ถอน ของข้อขาว ครับ ประมาณนี้ สี่หมื่นห้า เบิดแล้วบ่ครับผม
ตัวนึง
ครับผมนำเสนออีกตัวที่สามนะครับเด้อของในห้อย ย่านย่านกล่อง สี่หมื่นห้าครับตัวนี้มีลูกมาจากโตแล้วครับผมตัวนี้
ลูกนึงครับ
ลูกหนึ่งเนาะลูกสองมาท่านสม ครับผม โอ้ตัวนี้ สีเหลืองหุยครับผม เบิ่งบันไทยเขาเด้อครับเด้อ บันไทยเขาเบิ่งหางบ่ดอกครับผม แม่สาวได้จักเดือนแล้วครับผม ได้จักเดือนครับ ปีปีประมาณปีเนาะ โอ้หน้าตาดีนะครับเด้อสวยถือว่าสวยถือว่างามเขาซ้อนขั้นครับผม คอใหญ่คอยาวคอตันดีครับผม อ่างลึกๆบักเผาใหญ่ขาขาวครับผม ความสูงอะไรนะครับผม ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบได้เนาะครับโอ้ครับสี สีเหล้าบ่นี่ สีดอกเหล้านะครับเด้อสีดอกเหล้าออกผลท่องจักหน่อยครับผมแดง งามครับผมถือว่าใส่ได้ถือว่าลำใหญ่ลำยาว อ่าราคาครับผม
ห้าเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดมีลูกเต้าเรากอบ่
ใช่ครับ
แม่แม่มันสายพันธุ์
เขาเจ้าก็ว่าเสียงหลอดเลยครับเสียงหลอดมา
โอ้ ผสมหลอดมาเนาะผสมหลอดมา
ว่าหลอดมันก็เจ้าบ่ให้
ครับถ่ายดีปันเบิ่มเนาะถ่ายใหญ่เทเลอร์ปันเบิ่มไหม ครับหลังปลาคอนะครับเด้อนี่ลักษณะหลังปลาคอครับผม โอ้ถ่ายยกสูงถ่ายเปิดดี ครับผมถ่ายเปิดดีครับผมสี่เจ็ดสี่เจ็ดบ่ สี่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดครับผมห้าหมื่นเจ็ด ครับปิดเลยครับผมปิดเครื่องนะครับเด้อโค่นหาง วันไทยเปิดดี ในปีเดียวนะครับเด้อนมก็ดีนะครับเด้อ ของอ่างลึกในเง่าหนาครับผม วันมีมงคลพร้อม โอ้ เนื้อหนังเขาครับผมหนังหนาซาใหญ่เนาะเขาเอิ้นเนาะครับผมหนาสิบ่ปานใดแต่ว่าหนังหนาซาใหญ่
หนาผมก็ดอก
อาจจะเป็น โอ้ทรงลูกดีอยู่แม่เขานี่ ครับผมฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
ห้าสี่ห้าแปด
อยู่
เมื่อวดีครับ
เมื่อวดีนะครับเนาะครับกิ่งกลางสอบถามน้ำเมืองนอกเมืองหน้ากรุงเทพกรุงไทยชลบุรีกับพี่น้องใหญ่พ่อแม่เลี้ยงไว้ออกกำลังกายในตัวคักก็เงินฝากธนาคาร
โชควันใจฟาร์ม แม่นครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
บ้านลูกออกมาขายแสนลูก
ครับผมบอกว่าสามปีกล้วยครับผม เป็นเงินเร็ว เมื่อวานมันก็ขายล้านหนึ่งอยู่บ้าน กาฬสินธุ์ครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม อ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ ค่อยพ้นท่องกับบ่หลายปานใด ครับผมโอเคครับ